ทุกคน
ครับ
นี่วันนี้เราไปไหนกันคะพี่ โอ้โห
โอ้โหบรรยากาศดีครับอยู่บนทางด่วนนะครับ วันนี้ไปดูงานเหมาอะไรนะครับ
วันนี้
นี่นี่ให้ดูนี่นะครับ
นี่
นี่งานเหมาอะไรตัวนี้เป็นร้านเป็นร้านอะไรเหมือนกันนะครับ แต่เขาเลื่อนเลิกกิจการไปแล้วนะครับ แล้วเขาก็เก็บใส่ลังใส่ลังอะไรไว้พวกนี้นี่ครับก็คือที่เขาส่งมาส่งมาเมื่อวานนะครับ ส่งมาวันที่ยี่สิบสามนะวันนี้วันที่ยี่สิบสี่มั้ง ยี่สิบสองยี่สิบสามเนี่ยประมาณนี้วันสองวันเราก็ก็รับส่งมาเปิดราคาที่สองหมื่นนะครับร้านนี้นะครับ
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูว่าเยอะแค่ไหนนะแต่ที่ดูอ่ะคือเขาเก็บในลังหมดแล้ว เก็บใส่ลังหมดแล้วเดี๋ยวเราต้องไปรื้อดูอีกทีนึงครับว่ามีอะไรมั่งนะครับ แล้วถ้าปิดได้เดี๋ยวปิดให้เลยนะครับเพราะเจ้านี้ก็ของค่อนข้างเป็นยุคแบบอะไรนะ เอ็ม เอ็กซ์ อ่ะ
โอ
เอ็ม เอ็กซ์ M slash อาร์
้
สิบห้า อะไรพวกนี้มันเป็นแบบไม่ได้เป็นของแบบตามกระแสเท่าไหร่นะครับ เป็นของยุคเก่าๆที่แบบ พวก เอ็ม เอ็กซ์ อะเออยุค เอ็ม เอ็กซ์ อะครับเป็นยุคประมาณนั้น Zoomer X อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวฝากติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวถึงหน้าร้านเดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ เดี๋ยววันนี้ถ้าหรือว่าใครสนใจนะครับ จะมาเหมาอะไรตัดราคาหน้าร้านก็รอให้ของมาถึงก่อนนะครับ ว่าจะจบไม่จบใช่นะครับ
โอเค โอเค โห
โอเคครับ
พ่อค้าสู้ชีวิตมากเลย
พ่อค้าไม่ค่อยจะดีด้วยครับวันนี้
มีเจลด้วย
มีเจลแปะด้วยไม่ค่อยจะดีนะครับ
โอเคเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
เดี๋ยวไปลองไปดูครับไป
เดี๋ยวลองดูนะครับ
นี่นะครับก็มาถึงกันเรียบร้อยแล้วนี่ครับ
วิงอาร์ม
นี่ก็กำลังดูของนะครับ เจ๊ฝ้ายกำลังดูของให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ ก็มีสวิงอาร์มนะครับที่เห็นนะครับ
อืม
แล้วก็นี่อะไรสติกเกอร์นะครับ
นี่เลยสติ๊กเกอร์
กล่องสติกเกอร์นะครับ ของพี่เขาเก็บเรียบร้อยนะครับ นู่นก็ชุดโซ่สเตอร์นะครับ โอเค กล่องดำๆนี่กันดีดนะครับ นี่กำลังดู นี่นี่นี่สวิงอาร์มนะครับ ลองส่งให้ดูอีกทีนึงครับ ประมาณเกียร์โยงนะครับ แล้วของเขาเรียบร้อยมากอยู่ในกล่องในกล่อง อันนี้ก็อีกห้องหนึ่งนะครับ พี่เขาเก็บไว้หมดเรียบร้อยนะครับ กล่องนี้ก็มีเบาะสิบกว่าใบนะครับ มีล้อ ซูเปอร์แด็กนะครับ แล้วก็อะไรอีกจิปาถะไม่รู้ก็ลองลื้อลื้อลื้อดู
อืมฟัน
นี่ก็โอเคนะครับ จบดีลให้เรียบร้อยนะครับ และนี้ก็ พี่เขาก็ต่อรองราคากันเล็กๆน้อยๆนะครับ
ได้ครับพี่ยกเบา
ก็จบไปที่หมื่นแปดนะครับก็เตรียมขนกลับบ้านได้นะครับ
ๆถอดชั้นใช่ไหมพี่
ต้องยกลงจากชั้นสองด้วย
ชั้นมันน่าจะยกขึ้นลงผมได้หรือมั้งพี่ไม่ต้องถอดน่าจะยกลงแล้วก็ใส่
นี่ครับเดี๋ยวยกของก่อนนะครับ
นี่หมดแล้วครับ
นี่นะครับก็มีชั้นนะครับ มีของนะครับ นี่ยกขึ้นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวส่องให้ดูหน่อย นะครับ โซ่สเตอร์นะครับ อะไรมากมายนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันชัยนาทนะครับ